เป็นที่รู้จักกันดี นักร้องดังท็อป หนึ่งในสมาชิก bigbang ล่าสุดท็อปได้เปิดใจกับนิตยสารหนึ่งที่ฮ่องกง ถึงการออกจากค่ายว่า ถึงเวลาที่จะก้าวไปสู่อีกระดับของอาชีพและชีวิตของผม หลังจากมีข่าวว่าท็อปบิ๊กแบงได้สิ้นสุดสัญญากับ วาย จี Entertainment และเริ่มโปรเจกต์ส่วนตัวของเขาในฐานะศิลปินและผู้บริหาร แต่ท็อปก็ยังคงทำงานร่วมกิจกรรมของบิ๊กแบงทุกครั้งที่ทำได้เช่นกัน เนื่องจากท็อปเคยคิดจบชีวิตตัวเองมาแล้ว และเคยกินยาแก้เครียดเกินขนาดจนต้องส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทำให้เขาก็ได้เปิดมุมมองของเขาที่มีต่อระบบของวงการเคป๊อปอีกว่า เด็กฝึกทุกคนอยู่ในระบบที่ทำให้พวกเขากดดันมาก พวกเขาได้รับคำสั่งว่าต้องทำอะไร และต้องฝึกฝนเหมือนกับหุ่นยนต์ พวกเขาอาจจะได้รับความนิยมและโด่งดังขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าภายในของพวกเขาที่เรามองไม่เห็นนั้นจะเงียบเหงาและโดดเดี่ยวขนาดไหน นั่นทำให้ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าท็อปบิ๊กแบงได้จัดตั้งบริษัทเป็นของตัวเองเพื่อที่จะได้ฝึกฝนรุ่นน้องแล้ว